HUNTER Z29 ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ อันนี้มาเจอน้ำแห้งๆเนี่ยอันนี้ตอนนี้น่าจะประมาณเที่ยงนะครับ ก็ยังตีให้มันออกมากินได้นะครับ ส่วนใหญ่กินเข้าไปแล้วนั่นจะเป็นอย่างนี้ทุกตัวเลยครับ แต่ปลาก็ตัวประมาณ 3-4 ขีดครับ โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter Z29 น้องของ Z28 ถ่ายรูปครับ ถ่ายปะถ่ายไหม มงไปเลยครับ กัดอะไรของมันวะ ตัวใหญ่ด้วย รู้แล้วปลาอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นไอ้ลูกปลาชุดแรกที่ เรามาทำ V4 รอบแรกอะ ไอ้พลมากับเรากี่รอบอะที่เนี่ย สองปะ
สองครับสองรอบ
ตามมาอยู่ปะ นี่เลยเมื่อกี้กัดไม่โดนนะครับ Hunter Z29 นี่ ฝากผลงานด้วยครับ ตีตามชายหญ้านะครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงเราต้องตีตามชายหญ้านะครับไปตีตามโล่งๆปลามันไม่อยู่หรอกครับมันก็มาหมกชายหญ้าอยู่ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ Hunter Z29 ถ่ายรูปครับ ใหญ่ Hunter Z29ครับ อุ้ยเล็กจัด ปล่อยไปครับตัวนี้ เข้าลูกตาเลยครับนี่ ไม่รู้มันกัดไงของมันเฮ้ยเข้าปาก โอเคปล่อยไปครับ หาตัวต่อไปครับ Hunter Z29 หมุนช้าๆก็พอนะครับตีปลาช่อนอ่ะ ยิ่งเป็นสภาพหมายรกๆอย่างเงี้ยหมุนเร็วมันตามไม่ทันหรอกครับ โอเคหาตัวต่อไปครับ เฮ้ย หมายแตกเลยนะ ตัวเล็กตัวน้อยไม่พลาดครับ Hunter Z29 โอเคถ่ายรูปครับ พุ่งลงมากัดเลย